พี่น้องชาวไทยครับวันนี้วูดดี้เปลี่ยนไปแล้วครับ ผมกลายเป็นคนชอบทำอาหาร เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะกระทะโคเรคิงนี่นะครับที่ทำให้การทำอาหารเป็นเรื่องง่ายและทำให้ผมรักการทำอาหารมากขึ้นอย่างที่ทราบกันดีครับว่ากระทะของคุณที่บ้านส่วนใหญ่ จะเป็นแบบนี้ครับวูดดี้ไม่กล้าใช้กระทะแบบนี้แน่เพราะอาจมีสารตกค้างและเป็นอันตรายได้คงไม่ดีแน่ถ้าใช้กระทะแบบนี้ที่บ้านจากกระแสของกระทะโคเรคิงที่โด่งดังและได้รับการตอบรับที่ดีมากวันนี้วูดดี้ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะนำเสนอกระทะโคเรคิงรุ่น Diamond Series เนื้อกว่าด้วยนวัตกรรมกระทะเคลือบหินอ่อนทองแล้วชั้นต่างๆรวมแปดชั้นด้วยเทคโนโลยี King Nano และ Titanium Coating จึงทำให้กระทะรุ่นนี้แข็งแรงทนทานและมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน โคเรคิงรุ่น Diamond Series นี้วูดดี้รับรองครับว่าถ้าใช้แล้วจะติดใจอย่างแน่นอนครับแต่ก่อนอื่นให้จดเบอร์นี้ก่อนนะครับเพราะช่วงท้ายเราจะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับผู้โชคดีที่โทรติดได้ครับกระทะรุ่นนี้มีดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครครับตรงก้นกระทะและด้ามจับได้ถูกออกแบบเป็นรูปทรงเพชร เทคโนโลยีระดับนี้การันตีได้เลยครับว่ากระทะนั้นลื่นขึ้นอาหารจะไม่ติดกระทะมากกว่าเดิม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไม่ต้องใช้น้ำมันอีกต่อไป โคเรคิงรุ่น Diamond Series ใช้ได้ทั้งเตาแก๊สเตาไฟฟ้าและเตาทุกชนิดครับ โคเรคิงรุ่น Diamond Series แม้จะเจอคราบหนักแค่ไหนก็เช็ดออกง่ายแบบนี้เลยครับ และสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อจากนี้คือเรื่องจริงครับไม่ใช้ Special Effect ใดๆทั้งสิ้น ใช้ไฟอ่อนๆก็พอนะครับ แล้วเขาบอกว่ารุ่นนี้กระจายความร้อนได้ดีมาก วูดดี้รู้สึกเหลือเชื่อมากแล้วก็รู้สึกสนุกไปกับการทำอาหารจริงๆครับ เคยไหมครับที่คุณไม่ต้องใช้น้ำมันเลยในการทอดปลา โคเรคิงรุ่น Diamond Series ราคาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับซึ่งบอกเลยว่านวัตกรรมระดับนี้วูดดี้ถือว่าถูกมากๆแต่เฉพาะผู้ที่กำลังเห็นโฆษณานี้ออกอากาศอยู่เท่านั้นโทรมาภายในห้าสิบเก้าสายแรกลดพิเศษเหลือ สามพันเก้าร้อย บาทครับและยังไม่พอถ้าคุณโทรมาภายในห้านาทีนี้เราสิซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฟรีพร้อมรับตะหลิวโคเรคิงมูลค่าเก้าร้อยบาทฟรีทุกกล่องโทรเลยครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง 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 หรือ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ซื้อตอนนี้ส่งฟรีทั่วประเทศเรามาเป็นครอบครัวโคเรคิงกันเถอะครับ